บ่ คุณเอากระสอบไปคุณ กระสอบถือแล้ว ถือแล้ว
มี
มอง
โอ้ยว่าละเข่าในครับไปแล้ว
มาจังพี่แล้วมาจังพี่แล้ว
เบียนเบียนมาทั้งนี้
เออ
โอ้ยตาย
สบายดีพี่น้อง
แล่น้ำลังเขา
สบายดียามมื้อเช้ามื้อนี้ไปเอาปลาอีกเป็น
ไปไป ยัง
ก่อนก็ขี่
เทื่อที่สองพี่น้อง
วนไปเนาะ
เดี๋ยวอยู่บ้านนายง
มื้อนี้เอาเอาเอาหมีไปนำมื้อนี้
สบายดี คนนะ
อ่านไปดอก
หลายคนเลยมื้อนี้กิโลทนได้พี่น้องเอ้ยเอามาเพิ่นก็อยากไปนำ
เอามีไปน้ำบ่
เช้าเช้าอีกบ่มื้อ
เออทางนะครับซื้อกระสอบใช่ป่า
<laughs> ซื้อกระสอบบ่
เช้าเช้าอีกบ่มื้อนี้
ไม่ได้
มีมี
ฮะ
เช้าเช้าอีกบ่
บอกเขาเอาบัตรเติมเงินรักหายเนี่ย
บ่ได้ยิน
เช้าเช้าอีกบ่มื้อนี้
เออ
ลังหายมาแป๊บนึง
บ้านลังอ่ะ
มามาเฮาเลย มาเห่ามาเห่า
พอดีอันมื้อนี้ก็ครึมๆอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็เหมาะกับการลงหนองอยู่มื้อนี้บ่ฮ้อนปานใด
อ๋อจะเอามองที่ก้อยนะ การเรือมาจะ
เอ๊ะ ฮอดฮอดน้องแล้วพี่น้อง ครับเซียนขนาด
โอ้ยคนเลยก็
โชเฟอร์ก็เบิ่ง
มึงปลดให้กู
พอเนาะ
เอามันเป็นหยัง
แน่ อืม
ใช่
บริเซียนไปได้ดอกพอดี
เอ๊ะ อิหยังวะ พอดีพอดี
พอดี
เซียนเฉยเนาะ
เออน้ำมากินแหน่บัด
อ่ะหับหับต่อดู
กันสั่นเฮาลงบ่ได้เฮาย่านเจ้าจอดอยู่
เออ
จอดหา
ไปพี่น้องเตรียมงานแจกบัดนี้ เมื่อก่อนนะงานศพเนาะบัดนี้เป็นงานแจก มาเอาปลาคือเก่าพี่น้องอยู่น้องเก่าอยู่บ้าน
อันนี้มาเบิ่งปลาใหญ่
มาเอาหน่อไม้
มาเบิ่งก้อนน้องใหม่เขาว่าให้เอาน้องใหม่บัดผู้หญิงบ่มาจักคนมาแต่เฮาผู้เดียว ไอ้เขาเอาน้องใหม่ไปแกงเลย
น้องขุนพวกหรือน้องน้องตัวปลาดุก
คุณผู้แล้วเบิ่ง
เออ
ถามแบบปลาบึกใหญ่ทุกคน จะเพิ่มปลาบึกใหญ่แล้วจึงบ่มา ที่สุดก็คือสวนเราพี่น้องเกษตรแบบพอเพียงมาทุกอย่างที่ได้แต่บ่มีคนอยู่ น้องใหม่ยังมีวัดเนาะ โซลาร์เซลล์ก็มีน้องมึงเนี่ยผู้ อันนี้น้องนำคุณนี่
น้องตัวนี้ได้ปลาบึกใหญ่นี่ตัวคุณนี่
บ่น้องลุ่มเห็น
เลิกบ่เนาะ
ตัวลมนะน้องอันปลาดุก
น้องปลาเค็ง
ปลาดุกใหญ่ที่น้องลม
ป้าน้อง
น้องปลาเค็ง
มาพี่น้อง มื้อนี้มื้อที่สองมื้อก่อนเอาอัน อิหยัง
มือที่สาม
มื้อนั้นเฮาเอาหยังเฮ็ดเอาดังกวดเนาะ
อันนี้บกวดอันนี้
มื้อนี้ใส่มองพี่น้อง
อันนี้สิแก้
มองใหญ่ขนาดจักเส้นอันนี้
อย่าให้เสียชื่อได้มี มื้อนั้นเขาว่าเฮาเว้าจะเฮาน่ะคนโคกเอาลงเอาบ่ได้
สิบเซนบ่ อื
เออนั่นแหละเอาไม่ใช่ชื่อมือนี่ครับ
ม
เอออันนี้นะ ถึงน้ำกับพื้น
มองใหญ่พี่น้องเอ้ยทั้งใหญ่ทั้งแบบ
เขาเขาเฮ็ดอะไรตอน
เลิกฮะ
ตอนที่เขาสิลากลากมองนะเขาเฮ็ดอะไร
เขาเจ้าก็แก่ไปเรื่อยๆแก่
ย่างตามคันน้องนี่หรือว่าลงน้ำเอาให้ว่าน้ำลึก
ลงน้ำ เลิกก็ลอยได้เรามีกระตุกเลยกระตุกไปกระตุกมัน
เฮ้ยของอาจารย์มีเนาะเฮ้ย มันจะไล่เหรอ
เออเขาเอากระตุกมาลอย
เราใส่กระตุก
อันนี้มันก็อยู่คือเก่า
น้ำ เดี๋ยวเอาน้ำมัน มันตึบแล้วกูยืนเบิ่งจะเขาเฮ็ดยังไง
อันนี้นะมันเป็นมองอันเราใส่ในน้ำเซ่เลยพี่น้องตอนที่ว่าเฮาพาอัน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าจับ
พี่น้องไปเบิ่งอันตอนช่วงน้ำท่วม
พวก บารมีบ่ถึงอย่าจับ
ที่ว่าเราอัน
คนมีบารมีได้เขาจึงเดช
ไปใส่เอา ปลาข้าว
แล้วมันใช่จ้างมัน
นี่ผ่านนะ
แต่ว่ามันเลือนแหลมอยู่ยัก
ใช่มี <laughs>
มันควงไหน
มันมีอัน
ไอ้บักโค้งลง
เห็นน้ำมันเลี้ยวใส่
เออมันก็มีคือ
อันนี้นะ
ทางตีนแล้วก้อนจะพาอย่าพาทิศ
คันถือปลาระดับกิโลหนึ่งขึ้นเมื่อเลยนี่นะ
ชง เข้าทง
จับจับย่อสี่คนเนาะ
มันก็บ่เลิกบ่ได้เนาะ
บ่ทำไมคือบักเป้ครับไปแล้วขนาดนั้น
ถ้าแม่น ถ้าแม่นตึกแดนเพื่อนได้พายใหญ่สัมปลาบึกสีใจไว้
<laughs> เอาบ่ได้ดอก
ไร
เจ้าของอ่ะ
เอาเลยเอาเดี๋ยวมันเข้า
เป็นเจ้าของแฮ
มื้อนี้ลงบ่หลายคนปานใดพี่น้องเพราะว่ามัน มองมันบ่ยากคืออวนอวนมันต้องได้แก่หลายคน
วันสองเมตรน้องไปสี่เมตร
อันนี้นะมันนองเลิกแฮงเมื่อก่อนนะเอาอวนลงละอวน อวนมันเคินพี่น้องเอ้ยมันเคินน้ำมันอยู่พื้นนะปลามันเลยลงไปอยู่พื้น มาถารุ่นเมืองพี่น้องเป็นเทื่อที่สอง <laughs> เทื่อที่สองที่ว่ามาเอาปลาอยู่ หนองเพิ่นอยู่บ้านนายูงพี่น้อง อันรอบแรกเขาเอาอัน นางกวด แต่ว่ารอบนี้เขาเอาอันมองใหญ่พี่น้องมาใส่มองขนาดสิบเซนปลาที่ว่ามันตำมองกับสลายก็มีแต่ปลา ระดับหนึ่งกิโลขึ้น จักถึกใหม่หรือถึกปลา <laughs> มันอยู่ในน้ำพี่น้องเลย มาลุ้นเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อีกบ่ถึงนาทีอีกบ่หลายนาที
ใจคลิปใจคลิป เร็วเร็วเร็ว ลังขับ
ตัวใหญ่เลยโล
กำลังขับเฮาเลยบ้าน
<laughs> แต่ตื่นเต้นนะเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ อยู่กลางหนองพุ่น แต่ว่าปลานี่เป็นตาย้านนะปลามันตัวใหญ่บางตัวก็มันมีอัน เงี่ยงเงี่ยงใหญ่ๆเป็นตาย้าน เอาลุ้นเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้มองใหญ่มองเลิกมื้อนี้ต่างกับมื้อก่อนมื้อก่อนนะแม่นอันนางกวด หรือว่าอวนนั่นแหละ อันเดียวกันพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันตอนนี้สองคนอยู่กลางหนอง <laughs> เซียนมองอยู่กลางหนองพุ่น ใส่เสื้อสีเดียวกันอีก
ยันครับบ่จื้อ
<laughs> ยัน
ทีมงานเด้
ทีมทีมงานอยู่กลางหนองอะเสื้อสีเดียวกัน
ทุ่มน้ำบ่
ทุ่มน้ำไว้ทุ่มน้ำไว้ไม่เห็นล้าง
จอมเขาจอมเขาแล้วพี่น้องมาลุ้นเบิ่งปลานำกันไป สิถือกอยู่บ่ บาทแรก <laughs> ขึ้น
ตามปะบ่
โอ
โอ้
มันถึงมันเป็นแล้วนี่เนาะ
้
บักกับกับ
บ่แม่นติ
ตอง อันละเม็ด
ปลาเจระเม็ด
ปลาตองคือว่า
จระเม็ด
ปลาเจระเม็ด
จระเม็ดจระเม็ด บักกับกับนะ มียัน
<laughs> อย่ามันกัดมือ
กัดนะแม่เลย กัดหำขาดนะไปแล้ว
ไม่สิจับปากมันเลย สองไหนสาม
อืมถึก
เอาขึ้นเทิงเอาขึ้น
ถึกสองโต
ขึ้นรู้แล้วเจ้า
สามโตหม่องเดียวกันเอ้ยสามที่
กับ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 
เพราะว่าปลาใหญ่ๆนั่นเบิดแล้ว
นี่เขาปากมันดูมือนะ
คันแขนมันก็กินคนแหละ
คือบ่เห็นใช่ป่ะ
ปลาอันนี้มันนิ่งเลยมันมันเอ่อนิ่งๆบัดขึ้น
มาไม่เจ้า
บัดมันขึ้นฮอดตื้นๆที่มันจังสู
มันยานจะดึงขึ้น
โอ้ปลาข้าวมันปลาบึกปลาบึกปลาบึก
สองบ่
ชาวโลชาวโล
ที่ทางเบิ่งทางพี่
ขาวมัน
ปลาปลาบึกนะ
เฮ้ยมันบ่ขึ้นจ้ะเฮ้ยจานน่ะดึงปลาขึ้นฟังยังบ่ขึ้น
ปลาตัวจานปลาขาวมันนะ
เอาเลยเฮ้ยตัวนี้บ่ทันแล้วเฮ้ยหมอปลาเขายังได้แล่นไปทางใหม่อยู่มึงนี่
คนร้ายใจเลย
ฮักเดียวใจเดียวใช่ไหมไปสอนเขา
เบิดแล้วพี่น้องวันนี้ได้ปลาบึกตัวหนึ่งปลาขาวมันตัวหนึ่งอะไรก็ปลาเจระเม็ดสามตัวพอดีเป็นหา
เดี๋ยวปลาจระเม็ดไหมเขาจักได้จังคนไทยเขาบู
ผู้นี่แหละเศร้าโลมื้อนั้นจระเม็ดในคนไทยนะ
ปลาน้องได้บ่ได้มันบ่ได้มีมันจะปลา
เขาเอิ้นจระเม็ด
เขาเอิ้นปลาปิรันย่าเขาเอิ้นไป
ต่างประเทศเอิ้นปีรัญญานะ
มีเมืองเนาะคนไทยเขาเอิ้นปลา
เขาเอิ้นปีรัญญา
อย่าคือปลาเคิงเบิ่งเพลินๆนะ
โอ้ยมันชุดชุดชุดเขาจักแล้วบัดนี้ซักรอบ
จักปีพี่น้องมันจะสิใหญ่สำนี้
เรื่องมันหางนี่
ประมาณจักปีไอ้แสนสำนี้บ่ฮู้อ่ะ
กูได้ผลงานแล้วคุณ
ปลาใหญ่เอานะอาจจะ
จานตัวยังบ่ได้ผลงานได้เฮาได้เลย
เนื้อตัวได้อยู่ตัวนั้นน่ะ
จานโตได้โตได้จานเขาได้เท่าไหร่
จักปีเนาะมันสิใหญ่สำนี้เนาะให้มันหามาเลี้ยง
คันน้องใหญ่น่ะมันก็
เออมันมันอิงอิงตามเนาะ
บาทตอนเอามาซื้อมาปล่อยเนาะ
ซื้อมาปล่อยตัวสิบบาทซัมปตีน
อืม
นี่เขาออกกำลังได้เฮ้ย
จักโลเฮ้ย
สาวโลเฮ้ยบ่ต้องติด
เอาแล้ว
มึงลงน้ำผู้ดีแล้วมึงได้ไล่ร้อยไล่เอามัน
เอาไปเฮ็ดหยัง
ใครจะมีเชือกกัน
เป็นเมนูต้มยำเลยแซ่บ
แซ่บๆฉีด
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งให้กูติดเบิ่ง
บ่อย่ามา
เบิ่งให้กูติดเบิ่ง
ให้กูติดมึง
เบิ่งแม่ไหลยาก
หยาดกันหลินป้าใหญ่
นี่เอามอนิกี้ดิเอามอนิกี้
สิบเจ็ดโล
สิบเจ็ดโล
เออบักนี่สิบเจ็ดนะ
สิ่งแข็งจริงอ่อน
ประมาณสิบห้าไป
เบิ่งเบิ่งหมอนี่สิบห้าสิแข่ง
เพื่อนหมอมาเตียน
เบิ่งเฮาบัดนี้
รับยืนขายโหลดไก่
สามคนเนาะ
<laughs> เกือบเกือบเกือบซ้ำคนนี่เกือบซ้ำเรา
เบิ่งเบิ่ง
ทีละคนทีละคน ไอ้ชีว่าไหม
นะคะจับ ถ้าจะหิว
ไปเลย ลองมันแทงเลย
ไว้สิบเก้า
ยกห่างๆกระโต
จับตามนี่เออสิจับสิ
แป๊บนึงแป๊บนึงเด้อ
ดีๆนะตี
ยกขึ้นยก
ขึ้นนี้
ยกขึ้นซ้
สิบเก้าห้าเช้านี่แหละ
ย่าน
สองบอล
ย่อมาขึ้น
ประมาณนี้แหละ สองโตพี่น้อง ตัวนั้นน่ะปลาขาวมัน
ำหอดบ้านมันก็ตาย
วิธีเฮ็ดบ่ให้มันเน่าก็คืออั่นบ่ให้มันตายบ่ให้มันเน่า
มันจะเน่าแล้ว
ก็คือผูกไว้ผูกไว้อย่างนี้เออ
ง่วงกินน้ำมือควรกินน้ำ
อืมผูกไว้พี่น้องเอ้ย ผูกไว้ในตะพัง
ไปกินน้ำกัน
เอาควายหน่อยลงแม่น้ำเนาะ
นี่คือเอาควายหน่อยลงแม่น้ำดิน ไปน้องได้บัดนี้
ไอ้เหงียงเด้ย่อบางเดนจนสั่นย่านเลยยันยันยันอะเหงียงมันเด้
ใหญ่คักกะลีเนาะ
ถ้ามันสะบัดใส่เอิก
ถ้ามันเฮาจักมื้อสิกินเบิด <laughs> เนาะ
อันนี้ล่ะเราใส่ตู้เย็นไว้ได้กินหลายเดือนเติบ
เฮ็ดเฮ็ดแห้งคือสิแซ่บเนาะเฮ็ดหลอดเด้เป็นหลอดเป็นหลอด
สีมันเหลืองงาม
เฮ็ดเฮ็ดหลอดแล้ว
สิลาบซอยกิน
บ่โหอยู่ฝั่งไทย
เดี๋ยวสิลาบซอย
คือกัน
ปลาบึก เฮาเฮาก็เอิ้นน้ำเพิ่นนั่นแหละปลาบึก
มันแซ่บนะลวกจิ้มกับเอาเฮ็ด
มีเรื่องเติมครับ
ซอยซอยแล้วต้มน้ำเดือดๆได้แล้วเอาไปถูกิน
เออแบบเดียวกันเลย
จุ่ม
จุ่ม
แม่น
จุ่มแช่
นั่นแหละเฮ็ดจุ่มแซ่บ
จุ่มมันวาซาบิ
แซ่บแล้ว
มารุ่นเบิ่งอีกพี่น้อง น้องเก่าแต่ว่า กวาดมองบัดที่สอง
คือตัวใหญ่ๆคือปลา
ลากมองบัดที่สอง
มองเป็นอู่อยู่ลุ่มผู้
อืม
มองเป็นผงเป็นเผาอยู่ลุ่มผู้
ถึกปลาเจลเม็ดตัวหนึ่งพี่น้อง มาแล้วตัวหนึ่ง
ปลาพี่อันนั้นตัวมันได้คิวอยู่สาวคน
ตัวใหญ่เนาะ
สี่โลห้าโล รู้เมื่อเก็บตอนไหน
ปลายังใส่เห็ดหาโอ้
เมื่อกี้นี่แหละ
ข้าวมันพี่น้องข้าวมันกระถึก
ปลาปลาไหนก็คือ
ลูกคนปลาจีน
อ่าปลาในใหญ่
ปลาจีนนะลูก
ในแล้ว
จะบ่อยากได้ปลาบึก
เอาว่าแล้วมันบ่ถือก็ยังว่า
ไม่ได้ปลาจีน
ปลาข้าวมัน
มาของหาปลาจีนปลาจีน
แซ่บ นี่เหลืองๆ
เมื่อแล้วพี่น้องเอื้อยแล้วเพิ่นได้ หน้ำใหม่นะ
อยากได้น้องใหม่บงหวานเขาบ่มีเจ้าของอยู่ เขาป่าให้งัวกิน
หน่อไม้พอดีแกงเนาะ
ตายเลย อืม หน่อไม้เรานะกอมันนั่นงัวกินเต็มอยู่บ่มีคนเผา เสียดายแฮง
มีหนองมีอัน กอหน่อไม้มี น้ำหลายๆคือนั่นนี่เนาะเฮาเฮ็ดเกษตรพอเพียง มี
มีเบิดทุกอย่าง
มีเบิดทุกอย่าง หมายความว่าเฮาอยู่แบบนี้ก็มีห้องอยู่ห้องกินอยู่ตลอดพี่น้องซ้ำมันเอาตลาดมาไว้อยู่ในเรือนในนาเจ้าของ
เนาะ
เมื่อก่อนน่ะ ได้สองโตเนาะปลาบึกมื้อนี้ได้ตัวเดียว
เดียว
บ่ขึ้นดิ นี่บ่ เดี๋ยวมันคันจุ่ม ไม่ก็จะเอาเมื่อน้ำเบิด เอามือดังไฟ ยองไงเยอะ
หมานหมานมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้กับมื้อนั้นได้ซูซีกันแต่ว่ามื้อนั้นมันสิได้ปลาอันนี้สองโต
มื้อนี้ได้ ได้หลายกว่าบ่
มื้อนี้บ่มานมาได้
บ่หมานปานใดมื้อนั้นได้ปลาบึกสองโต
มื้อนี้บ่มาน บ่มานหาได้หามมื้อนี้
<laughs>
มื้อหน้ามานหาก็ได้หาม
ไปเมื่อพี่น้องบัดนี้
เด็ดบ่เด็ดเด้อ
ดังบาด เดี๋ยวทางล่างให้บ่เห็นหยังหมอ
ยังด่า เห็นบ่
เอาแต่มันบาด
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง
เอารถไหล
รถไล่รถไล่ เมาแล้วเฮาก็ได้
ไปนี่จนเมื่อย มา ตัวนี้
อืมกับแป้ง
อืมไปกินกับกระปูแล้ว
ดิบบ่
ก็ไปกินกับตำมะฮุง
อันนี้นั่นเพราะว่าไปกินกับกระปูเพราะว่า
คือแต่ตัวแป้งมากินกับกระปู กินกับกระปู
อ่า <laughs>
ตอนนะเห็นปีนั่นนะพอกินนะพอกระไทยอันนี้แซ่บบ่
อื ม อืมแซ่บแบบ
กระเดวกระเดวแล้วเขาก็กินเลย เออ
เอาแน่
สำเร็จแล้วพี่น้องปลาใหญ่บัดนี้ ป๊าน้ำมันมันหลายอีหลีเนาะ <laughs> อืมเนื้อมันออกเหลืองๆบ่อันอันนี้ก็ได้คือกันแต่ว่า
เอาวาซาบิมา
คือมันสิเบิดแล้วแหละ
ซอยจุเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ลาบซอยเออสิซอยจุบ่
แม่น
มีดมัน
เอาไปแค้นเอาไปแค้นนั่นใส่คอ
กำลังกำลังว่าสิซอยจุล้างคักๆแค่ก่อน
สีนน่ะเหลืองคักอะไรจะคืออันปลาหยังคือปลาเคิงเนาะ
เออแม่น
สีนมันเนี่ยคือสีนปลาเคิงเนาะเอาไว้เฮ็ดกินแลงพี่น้อง แพ็คใส่ถุงไว้
เอาบ่เขาเก็ตเลยเอาสั้นไว้เลยกับเขา เขาเก็ตเอาออก
บ่เป็นหยังที่น้ำหนัก
บ่บ่เป็นหยังดอก ก็ปลาตัวบักใหญ่เนาะ
เออพักแล้ว
น้ำมันมันนะ
บ่สั้นไว้
นี่พี่น้องน้ำมัน น้ำมันในลีลอ
ต้มยำ
ยำขาว
แม่นแม่นเบิดเลยเนาะนี่เนาะ แต่ตอนนั้นจะซอยจุบ่
แม่นซอยจุนะ
ก็สิซอยจุป่าพี่น้อง
ซอยจุ
เอาแยกเป็นทงไปทงมันเลยเนาะ
มันครับผู้ชอบมันก็บ่ช่วยโลก
มันหยาบเลย หนังมันน่ะอยากคือหนัง หนังสัตว์ใหญ่เลย เคยกินแล้วมื้อนั้นข้าวเหนียว เนี่ย
อันเครื่องในมัน คือเครื่องบวยมันกินยังเนาะ
บ่บ่เห็นมี
นะกินน้ำกันเป็นอะไร
แล้วยังหันใจอยู่เนี่ย
อืมตัวนี้นะซอยจุพี่น้อง ยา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 
อย่าซ่า
บริการชมบ่
ล่างนั่นที่แหละ
ผมมีนะ
อ๋อเนื้อมันเนาะอย่าคือเนื้ออันปลาแซลมอนนี่พี่น้อง เนื้อปลาบึก แต่ว่าเฮาน่ะเซียนผักอะนะผักกระดูกมันนั่นให้เอื้อยเฮ็ดต้มยำ มามาซิมเบิ่งอัน เมนูปลาบึกพี่น้องบัดนี้ นี่เขาเอิ้นเมนูหยังนี่
ลาบซอย
ลาบซอยเนาะสุกเลยแหละพี่น้องเมนูนี้ พอดีบ่
ฮะ เอาเจ๊อยู่เลย ทั้งหมดเลยนี่โทรศัพท์ยังบัด
โทรศัพท์ตัวเก่านะ
โอ้ย
เสียดูเถอะ
มันเก่าก็ยังมัน
ยามันลงเก่าคือว่า
มองคือขอขอเงินนี่ก็
อืม
ต้องไปชื่อเขายอมรับในชื่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ติดอยู่เลย
นี่น่ะ นี่ดังอยู่แถวนี่